I know that you wait for it. Something good to finally happen. And though your mind is far away, and you're building trenches round your home.
สวัสดีค่ะ มาพบกับ sestraroom อีกแล้วนะคะ วันนี้น่าสดมาก ก็คือวันนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนไปตามดูชีวิตนะคะของเรา อยากดูเปล่าไม่รู้ แต่ว่าดิฉันก็จะทำให้ชมกันเนาะ หนึ่งวันของเรา ทำอะไรบ้าง วันนี้มีกิจกรรมเยอะแยะมากมายที่เราจะต้อง ไปทำนะคะ ก็ เดี๋ยวนี้ต้องไปจตุจักรด้วยอ่ะ ไป ตื่นเช้ามานะคะ เราก็จะ เปิดหน้าต่างก่อนเลย เพราะว่า ต้นไม้จะได้รับแสงนะ จะมีเด็กๆอยู่ในห้องเยอะเลย นะคะ ตรงนี้ด้วยนะ ฮะ ก็ นี่นะคะ ก็มีหลายต้น เยอะมาก หลังจาก เราตื่นแล้วนะคะ ก็ต้องมา ดูแล เหล่าลูกๆของเรานะคะ อย่างถ้าตรงห้องกระจกเนี่ย อุ้ย เรียวมากเลย ไม่เก็บ เราก็จะเปิดเครื่องพ่นไอน้ำ นะคะ ก็จัดการเปิดหน้าต่างซะ เพื่อให้ตรงนี้มัน บรรยากาศแบบ ชื้นๆหน่อยนะคะ ภารกิจ เช้าวันนี้นะคะ ก็ เนี่ยแหละ รดน้ำต้นไม้นะคะ ใดๆก็คือเยอะมาก เยอะมากเลยนะคะ ก็ คือเวลารดน้ำต้นไม้เนี่ย พอจะไม่รดเช้าเกิน เอ้ย ไม่ ไม่ใช่ ไม่รดสายเกิน ก็จะเริ่มเริ่มรดเนี่ย เจ็ดโมง เจ็ดโมง เพราะว่าถ้าแปดโมงหรือเก้าโมงมันแดดมากนะคะ ก็ไม่ควร ไม่ดีนะคะ ถ้าต้นไม้นอกบ้านก็ควรรดสักแบบตอนที่แดดมันยังไม่จัดนะคะ ดูสิ โอ้ นี่ก็คือเป็นไพเรียที่ลูกค้าสั่งไว้นะคะ เยอะมาก เดี๋ยวต้องมาลดน้องกัน จะบอก ทริคในการรดน้ำต้นไม้ นิดนึงนะคะ ก็คืออย่าง เอ่อ เวลารดน้ำเนี่ยเราไม่ควรจะรด แค่ โคนต้นนะ เวลารดเนี่ยเราควรรดแบบ ทั้งใบลง ถ้าต้นต้นไม้นอกบ้านนะ ก็รดเลยให้มันแบบ โดนใบล้างใบให้เขารู้สึกว่า สดชื่นนะคะ อย่างต้นใหญ่ๆก็จะ แหงนขึ้นมาอย่างนี้แหละ เช้ามาก็ หลังจากรดน้ำต้นไม้เสร็จนะคะ เราก็ต้องมา เช็คนะคะว่ามีเออลูกค้าทักอะไรมาบ้าง ก็ต้องมานั่งตอบตอนกินกาแฟ นี่ก็คือชุดไป <laughs> จตุจักรนะคะ เน้น สบาย สบายแน่นะคะ เพราะว่าร้อนมาก
ไปค่ะ เราจะไปเดินจตุจักรกันนะคะ
ไปหาทาลิปก่อน <laughs> ปากโคตรซีดเลย
<laughs> เออปากซีดมากเหมือนกันแต่ว่า ตอนนี้มันก็คือระหว่างทางที่เราจะเดินไปนะ เอ้ยไม่ใช่ระหว่างทางที่เรา
เอ้ย เราแวะซื้อกาแฟก่อน
เออเรากำลังจะเดินทางไปนะคะ เราก็แวะซื้อกาแฟกันก่อน
วันนี้เราไปเดินจตุจักรเพราะว่าเรามี mission อย่างนี้ดีกว่า
mission อุ้ย
อุ้ยแม่มา
คนซื้อกาแฟเรามาแล้ว
เรามี mission ก็คือต้องไปหาต้นไม้ให้กับ
รุ่นพี่นี่นะคะ
รุ่นพี่หนึ่งคนนะคะ
ใช
เขา
่
อยากให้เราช่วยแต่งบ้านนะคะ
ใช่ ค่ะ
แล้วก็เขาก็
เขา
ref เขาก็มี
จิ้น
reference มาอะไรเงี้ย
ใช่เขาส่ง reference มาให้เรา แล้วก็ถ่ายมุมต่างๆของบ้านเขามาให้เราแล้วนะคะก็คือเราก็แค่ไปดูว่า
อ่า
เอ้ย ต้นไหนมันเหมาะกับมุมนี้
เออ
ซึ่งพี่เขาบอกว่าจัดมาได้เลยจ้ะไม่เกี่ยง
ใช่
เพราะฉะนั้น เริ่มภารกิจ
เราก็ จัดเลยนะคะ แล้วก็ไปเดินอัปเดตต้นไม้ด้วยเผื่อมีต้นอะไรแบบใหม่ๆน่าสนใจนะคะ
ใช่ เดินตามคุณ พี่พลอยจะเอาผีเสื้อกลับไปเลี้ยงที่บ้านนะคะ ผีเสื้อภูเขา อืม
อันนี้ดีกว่า ซื้ออะไรคะ
นี่ค่ะ เบอร์กิน
เบอร์กิน
ต้นน้อย
ร้อยยี่สิบบาท
ใช่ อันนี้พี่เขาบอกว่าเขาอยากได้ต้นไม้ต้นเล็กๆไปวางหลังตู้เย็น
ต่างตู้เย็นนะ
หลังตู้เย็นนะจ๊ะ
เฮ้ยแต่ก่อนน้องเขาแพงนะ เจ็ดแปดร้อยเลยนะ
เมื่อก่อน เมื่อก่อนนี่เลย
เหมือนไก่เลย
เห็นต้นนี้ไหม ดูดีๆสิ
เป็นไก่
เอ้ย น้องเขาเหมือนไก่มากเลยจ้า
ไก่ย่างห้าดาว
อ่ะ ต้นไม้ไม่ได้ หาอะไรกินแล้วกัน ก็ต้องกิน ยังไงคะ ย้อมใจเหรอ
โอ้ไม่มาสักร้านเลยที่จะซื้อ
ต้นไม้อะนะ เสียใจด้วย โอ้โห ตาลอยเลย ชื่นใจไหมคะ
อ่ะ
ต้นไม้
อุ้ย
เราต้องลืม
เออสะอึกเลยอ่ะ ซ่า
ต้นไม้ อะไรซ่า
ซ่าจ้ะ
โค้กซ่าหรือเองซ่า
กูเนี่ยแหละซ่า
เสียใจมากค่ะวันนี้ คิดว่าจะมาเดินชิวๆคนน้อยๆ
คนเยอะแต่ว่าไม่มี ไม่มีร้านไง
เออ อ่ะ คน คนเดินไม่เท่าไหร่ ร้านขายไม่มีเลย เสียใจจุงวันนี้ วันนี้มันเป็นวันที่เราพลาดมาก ร้อน
ซกดูเหงื่อ ซกเลย
ไหน ไหนเขาว่าใครเขาว่ามาเดินจตุจักรก็มาอบซาวน่าละค่ะ One day one day
กลับมาดึกไปหน่อย
กลับมาดึกไปหน่อย เออเจ้าเหนื่อยมากค่ะวันนี้
วิ่งวุ่นเลย
หลาย ใช่หลายสิ่ง จริงๆเรามีภารกิจอีกหนึ่งอัน แต่เราด้วยความว่าวุ่นวายมาก เราก็เลยไม่ได้ถ่ายเลย
กลับจากจตุจักรก็คือเย็นค่ำแหละ เย็นแหละ
ใช่
ก็เลยต้องพา ไอ้อ้วนมาเดิน
ไอหมาหูเหม็นของเรา
ไอ้อ้วน จบไปแล้วกับ One Day with me นะคะ คร่าวๆก็จะชีวิตก็จะประมาณนี้แหละ ตื่นเช้ารดน้ำต้นไม้นะคะ ถ่ายงานที่ เราลงตารางไว้ว่าวันนี้ต้องถ่ายอะไรบ้าง ทำ content นู่นนั่นนี่นะคะ แล้วก็สรรหา ของน่ารักน่ารักมา
They were in high school when they met,
ขายให้กับ
and things got kinda awkward.
ทุกๆคนนะ มาแบ่งกันนะคะ ไปจัดบ้านกันนะ
With sparks in the air.
ก็ มันก็จะมีบางช่วงบางตอนที่เราก็ลืมเนาะ
And she would try to act cool,
เรายุ่ง มาก แล้วก็เราทำนู่นทำนี่นะคะ แข่งกับเวลาก็อาจจะ
but it was obvious, like
ไม่ได้ถ่ายแบบต่อเนื่องนะ แต่ว่าเราก็พยายามอย่างสุดความสามารถนะคะ ใครดูมาถึงตรง ใครดูมาถึงตรงนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะคะ แล้วก็ฝากติดตามในหลายๆช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook นะ ไอ จี แล้วก็ Subscribe ช่อง sestraroom ให้เราด้วยนะ จะได้มีแรงนะคะ มีแรงลุกขึ้นมาทำคลิปอะไรอีกนะ ก็วันนี้ก็ต้องไปแล้วนะคะ บอกลากับเรา นอนๆนะคะ นอนๆต้นไม้นะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย
He looked at her and then he smiled, picked up a pen and paper and started writing. Probably something about her eyes and how they're always shining.